สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3ทุกคนนะคะวันนี้พบกับห้องเรียนวิชาการงานอาชีพค่ะกับคุณครูยุวดีทองคําค่ะสัปดาห์ที่แล้วนะคะเด็กๆได้เรียนรู้นะคะเกี่ยวกับพืชผักสวนครัวกันไปแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการปลูกผักกันนะคะว่าเราจะต้องเตรียมอุปรกรณ์อะไรกันบ้างพร้อมแล้วเด็กๆไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะหน่วยการเรียนรู้ที่3เรื่องงานเกษตร วันนี้นะคะเด็กๆเราจะมาเรียนรู้กันใน2หัวข้อนะคะนั่นก็คือหลักการปลูกผักสวนครัวในภาชนะและวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในการปลูกผักสวนครัวในภาชนะค่ะหลักการปลูกผักสวนครัวในภาชนะ 1. การเตรียมภาชนะภาชนะที่ใช้ปลูกผักสวนครัวควรดัดแปลงจากสิ่งที่ใช้แล้วหรือชำรุดเล็กน้อยหรือหาได้ง่ายเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย และใช้สิ่งของเหลือใช้ให้มีประโยชน์ภาชนะที่ใช้ควรมีความลึกไม่เกิน10เซนติเมตรหากก้นภาชนะไม่มีรูต้องเจาะรูให้น้ำระบายออกได้เพื่อป้องกันน้ำขังและรากพืชเน่าค่ะ 2. การเตรียมพันธุ์พืชพันธุ์พืชที่ใช้ในการปลูกควรเป็นพันธุ์พืชที่อย่างรากตื้นเช่นผักบุ้งจีนคะนา้าผักกาดหอมผักกาดขาวต้นหอม ผักชีขึ้นช่ายกุ้ยช่ายสะระแหน่โหระพากระเพราพริกขี้หนูตะไคร้นอกจากนี้พันธุ์พืชที่เป็นเมล็ดควรเลือกที่แก่จัดและแหง้งสำหรับพันธุ์พืชที่เป็นกิ่งชาควรเลือกที่ไม่อ่อนหรือแก่เกินไปค่ะ3 การปลูกควรศึกษาวิธีปลูกผักสวนครัวแต่ละชนิดให้เข้าใจก่อนปลูกเลือกปลูกผักสวนครัวตามฤดูกาลปลูกผักสวนครัวที่ให้ผลผลิตได้ตลอดปีปลูกผักหลายชนิดในแปลงเดียวกันปลูกผักที่มีอายุเก็บเกี่ยวสั้นบ้างยาวบ้างคละกันไปในแปลงเดียวกันปลูกผักชนิดเดียวกันแต่ทยอยปลูกครั้งละ3-5ต้นหรือเพียงพอสำหรับรับประทานในครอบครัวได้ในแต่ละครั้งที่เก็บเกี่ยว ก็จะทำให้ผู้ปลูกมีผักสวนครัวที่สดใหม่เก็บรับประทานได้ทุกวันตลอดปีค่ะ 4. การดูแลรักษาควรให้น้ำให้ปุ๋ยอย่างเพียงพอกำจัดวัะชะพืชและศัตรูพืชเป็นประจำา 5. การเก็บเกี่ยวควรเก็บเกี่ยวเมื่ออายุเหมาะสมตามจุดประสงค์ของการนำไปใช้ประโยชน์เช่นผักชีสะระแหน่ที่จะนำไปตกแต่งอาหาร ให้เด็ดแต่พอใช้ส่วนที่เหลือสามารถจเจริญเติบโตต่อไปค่ะวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ปลูกผักสวนครัวในภาชนะ 1. ดินร่วนหรือดินร่วนปนทรายใช้สำหรับให้รากพืชยึดเกาะเพื่อจเจริญเติบโต 2. แกลบดินแกลบเผาหรือท่านแกลบใช้ผสมดินเพื่อทำให้ดินร่วนซุยน้ำและอากาศผ่านได้สะดวกรากพืชชอนใช้ได้ง่าย และยังช่วยปรับสภาพดินให้เกิดความสมดุลป้องกันการเกิดโรคในดินช่วยดูดซับความชื้นและลดความร้อนในดินได้ 3. ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมกักใช้เพิ่มธาตุอาหารพืชในดิน 4. ปูนขาวใช้ปรับสภาพดินที่เป็นกรดให้เหมาะสมต่อการปลูกผักสวนครัวในภาชนะ 5. ภา,าชนะเช่นกระมังพลาสติก ถังน้ำขันน้ำ,านนำยางของรถยนต์ข้อคอนกรีตกาะบมะพร้าวกระบะเปลือกไม้กระถางดินเผาใช้สำหรับใส่ดินปลูกผักสวนครัว 6. ช้อนปลูกใช้ขุดย้ายต้นกล้าขุดหลุมปลูกพืชตักดินตักปุก๋ย 7. จ็ซ่อมพลวนใช้พลวนดินให้ร่วนซุย บัวรดน้ำใช้รดน้ำผักสวนครัวในภาชนะเด็กเห็นไหมคะว่าตัวอย่างช้อนปลูกนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าซ่อมครวนนะคะจะเป็นในลักษณะเหมือนสามงง้มค่ะและก็บัวรดน้ำนะคะซึ่งบัวรดน้ำนะคะเหมาะแก่การรดต้นกล้าหรือต้นไม้เล็กๆนะคะเป็นไงบ้างคะเด็กๆ สำหรับในชั่วโมงเรียนวันนี้นะคะที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์นะคะการปลูกพืชผักสวนครัวก,กันไปแล้วนะคะหวังว่าเด็กๆนะคะจะได้รับความรู้มากขึ้นและก็ในชั่วโมงหน้านะคะเราจะมาดูวิธีนะคะการเตรียมปลูกพืชผักสวนครัวก,กันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ